กลับเข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะ อย่างที่รันบอกไปคุณผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ สอบถามเรื่องราวต่างๆ ได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยมาเลยนี่นะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 029218575 อยากจะรู้เรื่องอะไร อยากจะสอบถามอะไรกับพี่อาร์ตนะคะ รวมถึงอยากจะสอบถามได้นะ สเปคของพี่อาร์ตเป็นแบบไหน <laughs> เรื่องงานก็ได้นะคะ
อ๋อ
รวมถึงเรื่องธุรกิจนะคะต่างๆ ได้เลยนะคะ อยากจะมาเป็นลูกทีมของพี่อาร์ตก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เลย ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวรันจะสอบถามข้อมูลกับพี่อาร์ตไปเรื่อยๆ ในขณะที่รันกำลังคุยกันอยู่ โทรเข้ามาได้ค่ะ เรามีเวลาให้คุณผู้ชมแค่ 12 นาทีเอง
อยากรวยโทรเลย 12 นาที
12 นาทีเท่านั้นนะอย่าช้าไม่งั้นเดี๋ยวจะอดโทรเลย
ครับ
พี่อาร์ตค่ะเรามาคุยกันต่อสักนิดหนึ่งแล้วกันเรามีคำถามค่ะเราอยากจะทราบว่า
ครับ ครับ
พี่อาร์ตมีในเรื่องของวิธีการทำงานยังไง เกี่ยวกับการที่บริหารลูกทีมนะคะ
ก็ตอนนี้พี่ลูกทีมเยอะพี่ต้องใช้2ระบบเราก็มีแบบออฟไลน์ที่เราเคยทำกันมาอยู่แล้วหลายๆคนก็จะเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีหลักสูตรชื่อระบบของเราเนี่ย เรียกว่า459เรามีฟังก์ชันการทำงานรายวันแล้วก็ฟังก์ชันทำงานรายสัปดาห์
ค่ะ โอ
แล้วก็รายเดือนแล้วก็รายไตรมาสหรือเรียกว่า
้ โอ้
quarter นะครับ
459เหรอคะ
459 4 ก็คือองค์ประกอบของบริษัทของ
อืม
upline และของตัวเราแล้วของระบบ
ค่ะ
โอเคแล้วก็5ฟังก์ชัน
ค่ะ
นะครับ
อ
แล้วก็
ื ม
9ขั้นตอน
ค่ะ
9ขั้นตอนถ้าใครทำสูตรนี้นะพี่การันตีเงินล้านแน่นอน
อ
บางคนืสามารถทำได้3เดือนเป็นล้านแต่ไม่การันตีทุกคนนะ
ม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยพี่ก็สอนเป็นงานออนไลน์สามารถพูดได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่มีขอโฆษณาหนังสือเคยสัมภาษณ์ลงในหนังสือชีวิตต้องสู้นะครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้นะครับแต่ว่าเป็นเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ชื่อน้องเอ๋ยณัฐวุฒิผู้เพชรเคยมีบางรายการของ JC ไปถ่ายออกนะครับเนี่ย
ค่ะ
น้องคนนี้มีรายได้วันละหมื่นไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน
สำหรับน้องคนนี้ อืม
เขาทำออนไลน์จากอดีตเด็ก
อืมโอ้โฮยังวัยรุ่นอยู่เลยอะ
ก็เพิ่งจะ22เดือนพฤษภาสิ้นเดือนนี้เพิ่งจะเรียนจบ
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเป็นคนต่อไปที่ต้องมาออกรายการนี้ด้วยครับ
อืม รายได้อยู่ที่เดือนละ10,000ใช่ไหมคะ
วันละ 10,000 ครับ
วันละ อ๋อ วันละ10,000โทษทีค่ะคืออันนี้เป็นเรื่องของการที่เขาทำผ่านออนไลน์เหรอคะ
10,000 ครับผม อันนี้ทำออนไลน์อย่างเดียวครับ
มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เรามีบางคนพูดไม่เก่งไงครับพูดสินค้าก็ไม่เป็นบางคนก็พูดขี้อายอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่เป็นแต่ในเว็บไซต์พี่เป็นเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยเขาจะสามารถพูดให้เราได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ผ่านเว็บไซต์เลย
ผ่านเว็บไซต์ก็จะมีมืออาชีพพูดให้ทั้งบริษัทสินค้าแผนสอนการเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีภารกิจว่า30วันแรกเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรเราจะมีการบันทึกเลยจับเวลาเลย 30วันแรกื
อ ม
นับเป็นชั่วโมงเป็นวินาทีให้เลย
อืม
และในระบบนี้มันก็จะบันทึกว่าลูกทีมเราเนี่ยคนนี้เข้าไปดูตรงจุดนี้จุดนี้เข้าดูถึงตรงไหนมันจะช่วยเราคัดคนว่าถ้าใครเอาจริงเอ้ยลูกทีมเราชื่อนี้ทำไมดูวิดีโอตัวนี้บ่อย
ค่ะ
เราก็จะสามารถเข้าไปคุยกับเขาได้เลยว่าเขาเอาจริง
อืม
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครตัวจริงตัวปลอมเนี่ยถ้าเราทำแบบเดิม
ค่ะ ค่ะ
สรุปไม่ว่าเป็นใครนะโทรเข้ามานะ10 สายแรกเนี่ยอาจจะได้รางวัลพิเศษก็คือพี่จะมีหลักสูตรสัมมนาวันที่ 31 พฤษภานี้นะครับ
อืม
เป็นหลักสูตรดึงศักยภาพของมนุษย์ว่าคนธรรมดาอย่างเราสามารถประสบความสำเร็จเดือนเป็นแสนเป็นล้านได้
ค่ะ
ปกติเนี่ยครับหลักสูตรนี้เขาขายทั่วๆไป 50,000 แต่สำหรับหลักสูตรนี้เราจัดวันเดียว 500 บาทเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าโทรผ่านรายการน้องรันนะครับนี่ให้เครดิตน้องรันนะ
ค่ะ อาโทรมาเลย
ลดทันทีเหลือ200 บาทแต่ 10 สาย
ให้10 สายเท่านั้นในการที่โทรเข้ามานะคะ029218575จัดสัมมนาประชุมที่ไหนนะคะ
แรกเท่านั้น ถูกต้อง เป็นสาขาของบริษัทครับที่ห้องจอยมาร์ทครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีวิทยากรระดับประเทศมาสอนเลยครับชื่ออาจารย์ดลทรัพย์ ปีชาสวรรค์นะครับเป็นระดับด็อกเตอร์เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายบุคคลท่านนี้นะครับก็รู้จักกันมา
ค่ะ
นับ10 ปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในจอยคอยหลายๆคนก็คงจะรู้จักท่านบ้าง
ค่ะ มันพอจะทราบมาว่าลูกทีมของพี่อาร์ตแต่ละคนนี่วัยรุ่นกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะมีทุกวัยฮะมีที่ได้เดือนละ 200,000 เนี่ยอายุมากสุด75ครับพ่อเสิร์ชป๋าเสิร์ช
โอ้โฮ75
นะอายุน้อยสุดที่ได้เดือนละ
ค่ะ
300,000 นี่น้องเอ๋ย
อืม
คือคละครับคละแต่ว่าถามพี่โฟกัสตอนนี้คือมันจะเปิด AEC แล้วก็ออนไลน์มันมาแรง
ค่ะ
พี่ก็จะโฟกัสวัยรุ่นเน้นอายุ
ค่ะ
20 ถึง 28 นี่คือกลุ่มโฟกัส
ค่ะ
แต่เรามีหลักสูตรให้กับทุกวัย
ค่ะ
นะครับ
ในรุ่นอายุ20-28ในการทำออนไลน์เนี่ยรันว่ามันน่าสนใจ
คนเหล่านี้เขาเก่งฮะเดี๋ยวนี้สังเกตนะฮะไม่ได้มีส่วนได้กับเขานะ
ค่ะ ค่ะ
iPhone กับ Samsung เดี๋ยวนี้มันเป็นสมาร์ทโฟน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นสังคมก้มหน้าครับ
ค่ะ
อย่างพี่นั่งรถไฟบ่อยเวลาขึ้นรถไฟแล้วก็จะจิ้มจิ้มไม่มีใครคุยใคร
ค่ะนะคะอ้าวสักครู่นะคะเพราะว่าเห็นบอกว่ามีสายเข้ามาแล้ว
อ้าวสาย
คะ
นะคะ
อ๋อ
สายอยู่ในสายแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ในสายโอเค
สวัสดีค่ะ
ครบหรือยังคะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ได้สิทธิ์ไหม
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะเสียงดังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอเค
ชื่ออะไรคะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ เอ็มพานีพรหมรักษาค่ะ
ค่ะลาลันอนุญาตคุยกับพี่อาร์ตเลยค่ะมีอะไรสอบถามคุยได้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่เป็นสมาชิก Joy and Coin หรือยังครับ
ใช่ค่ะเป็นค่ะ manager แล้วค่ะ
เป็น manager แล้วเหรอโอ้โห
ค่ะ
ยินดีด้วยครับขอตบมือผ่านรายการให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
ครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากสอบถามครับเพราะเรามีเวลาสั้นๆ12 นาทีเผื่อท่านอื่นด้วยครับ
ค่ะ อยากจะเข้าไปศึกษาด้วยค่ะ
ว่า ศึกษาด้วยเรื่องไหนครับ
ที่ว่าออกรายการนี่ไงคะ
อ๋อ
อ๋อโอเควันที่ 31นะครับ
ค่ะ
ค่ะเพิ่งเปิดดูมาเจอพอดี
โทรเข้าไปเบอร์นอกจากเบอร์รายการอ่ะฮะ วันที่31 นี้ที่จอยมาร์ทรัชดานะครับ
ค่ะ 31 เดือนไหนคะ
31เดือนที่
เดือนนี้ครับพฤษภา
เดือนพฤษภา
เดือนนี้พฤษภา
ครับผม10
ค่ะ
สายแรก 200 บาทนะครับเราจะมีหนังสือให้ด้วยมีคู่มือให้ด้วย
สาขารัชดาเหรอคะ
31 พฤษภาค่ะนะคะก็สอบถามได้ที่ไหนคะพี่อาร์ต
ค่ะ ค่ะ
ขอบอกเบอร์ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะพี่อาร์ต
ให้ไปจองลงทะเบียนที่เบอร์นี้นะครับ
ค่ะ
080ครับ
ค่ะค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวลองดูจากท่านหน้าจอรายการนะครับ080 896 แล้วก็
080
ดูเห็นหน้าจอไหมครับ
ค่ะ
896
แล้วก็84ตัวครับ
แล้วก็ 84 ตัว
896
โทรเข้ามาเลยครับเรามีเจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่
อ่าอ่า
หรือจะจองผ่านน้องรันก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ค่ะ
<laughs> ครับ
080896
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่
ค่ะ โอ
โอ
ะ
เคค่ะ
เคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อได้รับส่วนลดไปเรียบร้อยนะคะ อ้าว เรายังมีเวลานะคะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะนะ
โทรเลยอยากรวย
โทรเลย โทรเลยอยากรวย
เพราะ ชีวิตต้องรวย
นี่
แล้วเดี๋ยวจะมีหนังสือแถมให้เลือกเอา
ชีวิตต้องรวยเลย ค่ะ
นะครับนี่ครับเล่มนี้เขียนไว้ในนี้แล้วชีวิตต้องรวย
ค่ะ อันนี้คือพี่อาร์ตเขียนเองเลยใช่ไหมคะ
เขียนเองจากประสบการณ์12 ปีเขียนถึงเคล็ดลับความสำเร็จและการตัดสินใจและก็การแก้ไขปัญหา
เห็นบอกว่าถ้าอยากจะรู้เทคนิคต่างๆในการทำเนี่ย
วันที่31นี่รู้
รู้หมดเลย
99%
วันที่ 31 นะคะ คุณผู้ชมโทรเข้ามา 029218575 เพราะว่าโทรเข้ามาในรายการนะคะ
ครับ ครับ
พี่อาร์ตจะให้ส่วนลดให้
ครับ
200 บาทใช่ไหมคะ
จาก 500ลดเหลือ 200แถมหนังสือให้อีก1เล่ม
จาก 500 โอ้โห ลดเกินครึ่ง ค่ะนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ในรายการของเรานะคะ รันเชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ย มีความตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ
อยากที่จะประสบความสำเร็จ เอ้า มีสายเข้ามาแล้ว
อ้าวมีอีกแล้วเหรออุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อ้าว โอเค
สายหลุดโทรมาใหม่ค่ะ 029218575 นะคะ
โทรใหม่ครับโทรมา
ยังพอมีเวลานะคะ โทรเข้ามาได้เลย หลายท่านรันว่าโทรเข้ามานี่อยากจะเข้าไปร่วมฟัง
ถ้าโทรเข้ามานี้เราจะให้ลงทะเบียนกับรายการก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะขอให้ทางรายการส่งรายชื่อให้ก็โทรเข้าเบอร์รายการเลยถ้ายืนยันว่ามานะครับ
ค่ะ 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 นะคะ 029218575 ค่ะ นะ รันขออนุญาตคุยกับพี่อาร์ตต่อนะคะ ในขณะที่รอสายเข้ามา
ครับ
พี่อาร์ตขาถามต่อเลยดีกว่า รันสนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์
คือออนไลน์เนี่ยตอนนี้พี่มองว่ามันจะช่วยคนที่พูดไม่เก่ง
ค่ะ โอ้สายเข้ามา สายเข้ามา
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อยากทราบว่าถ้าเราจะเจาะตลาดเด็กที่อายุ20ที่ว่าเพิ่งจบจากการเรียนเราจะคุยแบบไหนดีคะ
คุณพี่เป็นสมาชิก Joy and Coin แล้วใช่ไหมครับ
เป็นสมาชิกแล้วค่ะอยู่นราธิวาสค่ะ
อยู่นราธิวาสตำแหน่งอะไรเอ่ย
ยังไม่ได้ตำแหน่งเลยค่ะเพิ่งเข้ามาแค่4-5 เดือนแล้วค่ะ
โอเคอยู่ภายใต้สายงาน President ท่านไหนครับ
อยู่ภายใต้
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้มาไกลอ่ะ
โอเค มาไกล
สายหลุดอ่ะ
สงสัยอากาศทางโน้นเย็น <laughs> สายเลยหลุด
<laughs> นะคะ เอาโทรมาใหม่นะคะ 029218575 นะคะ
โทรใหม่ครับโทรใหม่ครับ
โอ้ มีหลายท่านเลยสนใจอยากจะโทรเข้ามา
ครับนี่คือปัญหาหนึ่งนะที่พูดอย่างนี้นะเพราะบางคนอยู่ไกลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขาดการสื่อสารขาดการเรียนรู้แต่ว่าเวลาจะเดินทางจากนราธิวาสมานี่ก็หลายกิโล
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเยอะนี่ออนไลน์มันมาแก้ตรงนี้ครับ
ค่ะ
พี่จะคุยกับลูกค้าได้ผ่านระบบออนไลน์เช่นเราจะส่งผ่านระบบอีเมลเดี๋ยวนี้เราก็พัฒนาจะส่งในไลน์แล้ว
ค่ะ
ก็ให้เขาไปดูข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ
บางทีเราไม่ต้องไปบุกหาเขาที่บ้านแล้วภาคใต้ใครก็ไปไปเหอะแต่พี่กลัว
<laughs> คือไกลด้วยแหละไกลด้วยนะคะ
ถูกต้องแต่ทีนี้อินเทอร์เน็ตที่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถทำธุรกิจกับพี่ได้เลย
อ
นะคืรับ
มค่ะก็คือง่ายๆเลยรันเชื่อว่าหนึ่งปัญหาที่เมื่อสักครู่ที่โทรมาถามเนี่ยเป็นเรื่องความต่างของอายุเวลาที่จะไปชวนเนี่ย
ใช่ ความต่างของอายุบางทีในบริษัทเราเนี่ยด้วยตัว Product เราในอดีตเราก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เราทำเยอะแล้วคนที่มาทำเขาก็จะมองเป็นธุรกิจคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วมันไม่ใช่ฉัน
ค่ะ
มัน อ้าวมีสายแล้วฮะ
ค่ะ ยังค่ะยังไม่มีค่ะนะคะพี่อาร์ตมีวิธีการแก้ไขยังไงเผื่อ
อ๋อนึกว่ามีสายตกใจ
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่โทรเข้ามาโทรกลับมาไม่ติดแต่ฟังอยู่ที่บ้าน
ก็ให้ไปคบกับเด็กอะ
เฮ้ย
จริงๆเช่นถ้าเราจะชวนเด็กอายุ20เราก็ต้องไปถามเขาว่าเขาคิดยังไงถ้าเรียนจบแล้วเขาจะไปยังไงเราถึงจะมุมมองเขา
อืม ค่ะ ก็คือต้องไปนั่งคุยกับเขา
แล้วก็เวลาพูดเราก็ต้องพูดสื่อสารภาษาเขาอะบางทีอาจจะหลุดคำบางผู้ใหญ่หรือพูดผ่านรายการอาจจะบอกไม่สุภาพมีเว้ยมีวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กๆเขาก็คุยกันอย่างนั้น
เออให้มันดูธรรมชาติหน่อย ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจภาษาเขารู้จักความต้องการเขาแต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับอย่าง
ค่ะ
iPhone เนี่ยอาจจะไม่ใช้อาจจะใช้ฮีโร่ไงแต่เดี๋ยวนี้เด็กๆนี่อาจจะขอพ่อขอแม่มาซื้อ
อื มใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แทนที่เขาจะจิ้มแชทดูนี่ดูนั่นไปเราก็ใส่เป็นความรู้ให้เขาไป
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันใช้สมาร์ทโฟนเหมือนกันแต่ว่าได้เงิน
อืม ค่ะ แสดงว่าเราต้องให้คุณผู้ชมทางบ้านที่บอกอายุ50-60เนี่ยหันกลับมา
ถูกต้อง
เปลี่ยนมาเล่นออนไลน์นี่อ้าวสายเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามได้เลยค่ะ
ชื่อคุณอะไรฮะขอรู้จักชื่อได้ไหม ฮัลโหล
ครับ
ชื่อคุณอะไรครับแนะนำตัวสักนิดได้ไหมครับ
คุณสาโรจน์โชติรัตน์ครับ
โอ้อันนี้เป็นสมาชิกระดับไหนแล้วครับ
คุณสาโรจน์โชติรัตน์จังหวัดตรังครับ
จากจังหวัดตรังเป็นระดับ
ค่ะ จากจังหวัดตรัง
เพิ่งเข้าได้ 4-5 วันครับ
MDP หรือยังครับ
อ๋อเพิ่งเข้ามา
อ๋อสมัครได้ 4-5 วัน โอ้ดีจัง
ครับ
ค่ะพี่
สนใจ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
คุณฉลวยธีรคุณ
ฮัลโหล
โอ้
คุณฉลวยธีรคุณพิสุทธิ์แนะนำมาครับ
ค่ะ อ๋อนะคะอยากสอบถามเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะเข้าไปร่วมประชุมด้วยคะ
โอ้
ครับ
ฮัลโหลสงสัยสายไม่ค่อยดีแน่เลย
เขาอาจจะเปิดอะไร
ก็จะ
ก็อยากจะฝากบอกว่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านดูรายการอยู่นะครับถ้าว่าจะโทรเข้ามาคุยรายการอาจจะให้เบาเสียงทีวีไว้นิดนึงไม่งั้นเสียงมันจะก้องครับเขาจะไม่ได้กินเรา
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะหรี่เสียงทีวีนิดหนึ่งดีไหมคะยังอยู่ไหมคะ ฮัลโหลนะคะมีอะไรสอบถามพี่อาร์ตคะเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ครับ ก็ คิดว่าจะลงมือ ก็คิดว่างานนี้จะลงมือทำตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
โอ้ดีเลยครับเป็นกำลังใจให้แต่ถ้ามั่นใจแล้วก็ปรึกษา
อืม
upline ที่ใกล้ตัวก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามันยังไงแล้วถ้าเราไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายสามารถเดินทางมากรุงเทพได้นะครับ
ครับครับครับ ครับ
วันที่31ครับวันเดียวเปลี่ยนชีวิตได้แล้วจะทำให้คุณพี่เนี่ยสามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงพี่มาได้นะครับ ถ้ายืนยันว่ามาก็ลงทะเบียนผ่านทางรายการก็ได้นะครับหรือโทรเข้าเบอร์ที่เราให้นะครับ
ค่ะ นะคะขอบคุณนะคะ เวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะพี่อาร์ตนะคะก็อยากให้พี่อาร์ตฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงขอบคุณนะค
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ ค่ะนะคะฝากอะไรไปถึงลูกทีมทางบ้าน
สำหรับลูกทีมทางบ้านเนี่ยพี่อยากให้ศึกษาบริษัทสินค้าแผนแล้วก็ปรึกษากับ
ค่ะ
upline ที่อยู่ใกล้ตัวก่อนเพราะว่าเวลาเราไปเจอลูกค้าไม่ว่าเจอในออนไลน์หรือระบบออฟไลน์ที่เราทำกันเราก็ต้องตอบคำถามเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เรา
ค่ะ
เหมือนนักรบอะครับถ้าไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้มีความสามารถด้านไหนและเรามีความสามารถด้านไหนเราก็รบสู้เขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้ง
ชนะอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ธุรกิจของเราแล้วก็รู้ผู้มุ่งหวังต้องการอะไรแล้วก็คุยกับตลาดวัยรุ่นนะว่ามันคงเวลาน้อยสำหรับคุยผ่านทางรายการก็มาคุยที่ห้องสัมมนาได้
ค่ะ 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 ค่ะนะคะเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ของพี่อาร์ตทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงค่ะ ค่ะนะคะ เบอร์โทรศัพท์นี่รันพูดให้เลย 0808968888 นะคะเอามาถึงช่วงท้ายรายการเราพูดคุยกันเพลินเลยนะ
เบอร์โทรศัพท์เอาขึ้นให้เลย โอเคขึ้นละ ก็ ครับ
คุยเพลินเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยแต่ วันศุกร์เรายังคงมีนัดเจอกันห้ามไปไหนนะคะเราจะต้องคุยกันต่อ
ครับ ห้ามไปไหน ได้มาคุยกันต่อหรือขอบอกทิ้งท้ายอีกนิดได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็วันที่31นี้นะครับ ที่สาขารัชดามาได้นะครับมีค่าใช้จ่ายถ้า10สายแรก200บาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเลยจาก10สายแรกเนี่ย500บาท
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับวันนั้นจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆ
ค่ะ
กับไอเบอร์ลินตอนนี้สามารถซื้อได้ติดต่อสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ 5กล่องแล้วก็อาเซล่ากูต้า4กล่อง
ค่ะ ค่ะ
นับได้1โก
ค่ะ
ถ้าท่านไหนก็ได้นะครับสามารถทำได้ถึง15โก
ค่ะ
เราจะพาไปเที่ยว
อืม
ฮ่องกงมาเก๊า
ค่ะ
นะครับสำหรับ10ท่านแรกจะแถมให้อีกคนละ 10,000 บาท
ค่ะโอ้โฮ
เริ่มตั้งแต่วันที่20วันนี้ถึง 20เดือนหน้า
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
น่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับบ๊ายบาย
ค่ะนะคะอ้าวก่อนคืนนะคะบอกก่อนนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่สามารถติดตามได้เจาะลึกความสำเร็จนะคะติดตามได้นะคะทุกวันอังคารแบบนี้
ครับ
สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มนะคะทุกวันศุกร์ค่ะเที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง PSI 12 GMMZ 261 www.jctvthai.com ค่ะติดตามกันในวันศุกร์รันกับพี่อาร์ตยังคงอยู่นะคะวันนี้รันกับพี่อาร์ตต้องขอลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ